เมตรสิบห้าเซนติเมตรนะครับสูงที่สุดของรายการนี้นะครับ หลุยเข้ามาด้านในดูครับความเร็วของทัชรินนาบอน อัฟนาน ให้มาโอมายิงไกลสามคะแนน อะไรครับวันนี้ออกสตาร์ทด้วยการยิงไกล ทักบิน หยุดยิงเองครับ เรียบร้อยครับ เมื่อวานมีจังหวะสวยๆสองสามครั้งนะครับไปด้านในพลาดครับโดนตัดได้แล้วดูไขว้หลังให้มาที่ชาฮิตต่อมาทัชรินขึ้นซ้าย เข้า โอมา จะใช้ความเร็วดวลกับคินโยไปไม่ได้คืนกลับมาให้อัฟนานยิงลงไปครับ ในช่วงการออกสตาร์ท ควอเตอร์แรกครับ โอมาลองปืนอีกที สามลงสอง อาศัยความเร็วที่มากกว่าคินโยนะครับ สะบัดมาโอ้โห แล้วดูครับแม่ ทากามินหลอกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หลอกแบบนิ่มๆทากามิน ให้กับชาฮิตเคาะแล้วยิงครับเข้าจังหวะตัวเองครับ หันกลับไปยิ้มให้โอมารินสะบัดมาเร็วด้านหน้าแต่ว่าโดนสุภกิจลองเอาไว้ได้ครับให้มาที่อัฟนานหนึ่งสองค้างตัวปล่อยซ้ายลงไป สิบเจ็ดสิบแปดครับช่องว่างหนึ่งคะแนน โอ้โหแต่ว่าลูกนี้จังหวะจ่ายเข้ามาแล้วได้เปรียบนะครับ บอลออกมาขวาครับทัชริน ให้ออกมาอ้าวหลุดครับ ชาฮิดเดสุภกิจ ให้ขึ้นกลับมาโอมา โอมาทะลุเข้ามาด้านในแล้วขึ้นวางลูกนี้บอลลงไปครับ ยี่ ชาฮิดเคาะ ดึงจังหวะแล้วหยุดยิงเองโอ้โหดูครับ ปิดควอเตอร์ นำยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดนะครับ สามคะแนน ไม่ลงปัดมายังเข้าทางครับ พีรพัฒน์ให้มาอัฟนานหนึ่งสองชนขึ้นซ้ายลงไปครับ จังหวะปะทะแล้ว มาร์ค ให้มาอัฟนาน หลบมาสวยครับ ทัคมินหลุยเข้ามาด้านในวางโอ้โหเร็วมากโดนจิ้มหลุดออกมาเข้าทางมาร์กอีกทีให้มาที่โอมาใหม่ครับ โอมา โอมาไถโอ้โหดูครับ เสียหลักนิดนึงแต่อย่าประคอง เสียหลักนิดนึงแต่อย่าประคองขึ้นมาที่ห่วงได้ครับ แล้วสุพนัทลุยขึ้นมาวางขวาเองลงไป โอ้โหจรวดทางเรียบแดนลง คินโยเก็บได้ให้มาที่ทัคมินเปิดมาเร็วณัฐพัฒน์ขึ้นดูครับเกมฟาส ทัคมิน หยอดมาแล้วดูครับโอ้โห ขึ้นลูกนี้ลงครับ แล้วอาฟนานทะลุมาหนึ่ง สองดีดมาให้กับมาร์คมาร์คลุยมาใหม่เข้าข้างในแล้วปล่อยลุยลงไปครับสองคะแนน อ้าวตัดบอลได้อีกแล้วครับโต้กลับขึ้นมาสุพนัท ไปครับสามตัวหน้าแล้วดูครับ steal บอลได้อีกแล้ว โอ้โหให้มาชาฮีดต่อมาโอบีขึ้นวางดูครับ อัฟนาน ลุยเข้ามาด้านในยัดเลยครับอัฟนานจรันสาร ให้ไปที่ฟังโก้อีกทีฟังโก้หมุนมาแล้วหยอดขวาครับนี่มาเลยครับคะแนนลงปุ๊บคะแนนมาปั๊บ หยอดมาชาฮิด ณัฐพัฒน์สามคะแนน คริปโตคาบาเชียงรายห้าสิบห้า ไวท์ไลออนสี่สิบสามครับ โอ้โหลุยเข้าไปสวยมากลูกนี้แต่ไม่ลงซ้ำได้ครับ บราคินโยวิลเลียม โอ้โหดูครับ แต่จังหวะในการลุยเข้ามานี่มีคินโยความคล่องสะบัดออกมาคินโยให้มาที่ทัคมิน ทัคมินหลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงเองครับ วันนี้อาณัฐพัฒน์ ให้มาที่ทัชริน หยอดมาคินโยตัวหลังมีแต่ว่าคินโยคินโยก็ไม่สนใจอะไรเล่นต่อไปครับ ทัคมินหยอดมาคินโยดูครับ <laughs> ดังระบายอารมณ์หน่อยนะ สุพนัททัคมินโยกหลบลุยมาแล้วซ้ายมีรออยู่แล้วสุพนัทสามคะแนนลงไปกลางห่วงโค้ชนี้ครับยังเน้นทุกจังหวะคินโย อ้าวหลุดครับตัวหลัง โอ้คะแนนแรกของ quarter ที่สามครับ สี่สิบห้า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เบรกการ run ชุดใหญ่ไปได้แต่ว่าดูครับลูกยิงของชาฮิดเดวิส คนหนึ่งก็หายอารมณ์ร้อนอีกคนหนึ่งก็ไปขอโทษนะครับ เอกธนัท สองคะแนนลงไป สี่สิบเก้าลูกนี้ไม่ลงเก็บบอลออกมาได้ครับมาร์คดึงจังหวะนิดนึงให้มาที่โอมาโอมาหนึ่งสองดังครับ ระบายอารมณ์จากอัธพัฒน์ดึงจังหวะให้มาทางซ้ายทักคามินโล่งโล่งลูกนี้ไม่ลงคินโยเก็บได้ขึ้นไม่ลงซ้ำอีกทีนึงลง เพราะว่าคริปโตคอบราเชียงรายก็ยังเบรกเกมรุกของ White Lions ได้เลยนะครับหกนาทีแรกแต่เนี่ยมาแล้วครับโมราคินโยวิลเลีย ขึ้นดีบาวซ้ำอีกทีนึงโอ้โหดูครับ ครับ อ้าวเปิดบอลมาพลาดครับโดนตัดมาได้โดยมาร์ค มาร์คลุยเข้ามาด้านในวางซ้ายลงไปครับชาฮิด เปิดออกมาทางซ้ายให้ชาฮิดได้ครับให้ออกมาดูครับชาฮิดเดวิส โอ้โหครับ อ้าวเปิดบอลมาพลาดครับโดนตัดมาได้โดยมาร์ค มาร์คลุยเข้ามาด้านในวางซ้ายลงไปครับชาฮิดปล่อยให้ขึ้นเลย จังหวะที่เสี่ยงเสี่ยงนะครับ คินโยหมุนมาสวยครับขึ้นขวาฟาวลง โอ้โห ณัฐพัฒน์ หัวเข่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับยังไม่สามารถกลับมาลงเล่นได้นะครับ น่าจะต้นปีหรือว่าปีที่แล้ว เริ่มกลับมาทำกายภาพได้ลงฝึกซ้อมได้แล้วนะครับแต่เห็นอาจารย์นิกบอกว่าสภาพยัง วนออกมาได้ครับชาฮิด ยัดในมา ขึ้นขวาตรงนี้ลงไปครับณัฐพัฒน์เบี้ยสำริด สิบสามคะแนนครับสำหรับณัฐพัฒน์เบี้ยสำริดวันนี้ครับ มาร์คสามคะแนนโอ้โหเงียบไปนานนะครับมาร์ค โอบี ให้ออกมาณัฐพัฒน์ยิงไกลลูกนี้ โอบี หยอดมาคินโย สวยครับ เก้าสิบเก้า หกสิบแปดครับ กำลังจะทะลุหนึ่งร้อยแล้วครับทางคริปโตคอบราเชียงรายอ้าวโอมา ยิงตีตื้นขึ้นมาครับ เจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบเก้า ขึ้นไม่ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งลงไปครับสองคะแนนโดยณัฐพัฒน์ เอาจนได้ครับนิโคลาฟรังโก ยังไม่ร้อนนะครับ มาร์คปล่อยไปไม่ลงโอมาซ้ำครับ สามสิบวิสุดท้ายดูครับรุยเข้ามาว่างสวยครับแฟรงกี้ ร้อยห้า เจ็ดสิบเก้าครับ ร้อยห้า เจ็ดสิบเก้าครับ เปิดบอลมาจับปุ๊บหมดเวลาเลยครับ โอ้โห ฟังโก้ แอบแต่แปดสิบสี่ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับจังหวัดนี้จังหวัดนครสวรรค์ครับ